ต้องมีคนเข้าใจผิดหรือสับสนกันบ้างกับตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ประเทศจีนสำหรับตลาดค้าส่งฝอซานและจงซาน ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก The Hub Furniture ผู้ให้บริการนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน ฝอซานและจงซานเป็นเมืองสำคัญในมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน ทั้งสองเมืองนี้มีจุดเด่นและความสำคัญทางเศรษฐกิจในด้านเฟอร์นิเจอร์อย่างมาก เมืองฝอซานเป็นเมืองที่ได้ฉายาว่าเมืองแห่งเฟอร์นิเจอร์ แหล่งรวมโรงงานและผู้ประกอบการด้านเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะ ตลอดถนนยาวกว่า 10 กิโลเมตร จะถูกแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ ได้แก่ ตลาดซุนเหลียนเหนือ จะเป็นตลาดค้าส่งเฟอร์นิเจอร์ที่มีความหลากหลายทั้งในเรื่องของดีไซน์และประเภทสินค้า โดยส่วนใหญ่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีคุณภาพและราคาสูง มีดีไซน์โมเดิร์น เป็นตลาดที่เหมาะกับกลุ่มคนสถาปนิก นักออกแบบภายใน และผู้รับเหมา ตลาดซุนเหลียนใต้ มีความหลากหลายในเรื่องของดีไซน์และประเภทสินค้าเช่นเดียวกัน วัสดุที่ใช้ในการผลิตเป็นมาตรฐานทั่วไปมีราคาที่ถูก เหมาะกับกลุ่มผู้ประกอบการที่ต้องการสินค้าราคาถูกเพื่อนำไปขายต่อ ตึกลูฟเป็นตึกที่ขายเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์หรูหราระดับ high-end งานแบรนด์ต่างๆ จะมีราคาที่สูงกว่าทุกตลาดในฝอซาน ตลาดโคมไฟและของตกแต่งบ้าน ตลาดที่รวบรวมของแต่งบ้านทั้งกรอบรูป นาฬิกา โคมไฟแบบแขวน โคมไฟตั้งโต๊ะ และอื่นๆอีกมากมาย ตลาดเฟอร์นิเจอร์สำหรับโรงแรม หากทำธุรกิจโรงแรมแนะนำให้มาที่นี่ เพราะจะได้เฟอร์นิเจอร์สำหรับโรงแรมที่ครบครัน ทั้งเก้าอี้สำหรับห้องจัดเลี้ยง โต๊ะทานอาหารที่สามารถรองรับแขกได้หลายท่าน ตลาดสุขภัณฑ์และกระเบื้อง เป็นตลาดที่สินค้าเน้นด้านโถสุขภัณฑ์ ก๊อกน้ำ ฝักบัว และอ่างล้างมือโดยเฉพาะ ตลาดอะไหล่และวัสดุสำหรับใช้เป็นชิ้นส่วนในการประกอบเฟอร์นิเจอร์ สินค้าเน้นเป็นแบบขายส่งในราคาที่ถูกมาก และตลาดเครื่องจักรสำหรับเพื่อใช้ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเอง ส่วนเมืองจงซาน แหล่งรวมตลาดค้าส่งโคมไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน เป็นเมืองที่ได้ฉายาว่าเมืองหลวงแห่งแสงสว่าง ห่างจากเมืองฝอซานเดินทางด้วยรถเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้น จงซานเป็นแหล่งผลิตโคมไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน และยังเป็นศูนย์กลางการค้าส่งโคมไฟที่สำคัญ มีบทบาทอย่างมากในวงการอุตสาหกรรมโคมไฟทั่วโลก ประกอบไปด้วยหลากหลายตลาด เช่น ตึก Global Brand Lighting Center หนึ่งในแหล่งค้าส่งโคมไฟที่ยอดนิยม ส่วนใหญ่ร้านค้าจะเป็นงานแบรนด์ งานระดับ high-end ราคาจะมีตั้งแต่ระดับกลางไปจนถึงสูง ตลาดกูเจิ้น เป็นแหล่งรวมโรงงานและร้านค้ามากมายที่จำหน่ายโคมไฟทุกประเภท ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง และยังมีงานแสดงสินค้าประจำปีที่ยิ่งใหญ่และสำคัญ คืองานกูเจิ้น Lighting Fair ตลาดไคหยวน ตลาดค้าส่งโคมไฟและอะไหล่ต่างๆ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังมองหาชิ้นส่วนอะไหล่ในการประกอบโคมไฟจำนวนมากในราคาที่ไม่สูง และถนนซินซิง ถนนที่มีร้านค้าจำหน่ายโคมไฟตลอดทั้งเส้น แบ่งออกเป็นซอยย่อยๆ โดยเมืองฝอซานและจงซาน ทั้งคู่เป็นแหล่งรวมโรงงานอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการด้านเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะ ซึ่งเมืองฝอซานจะโดดเด่นในด้านเฟอร์นิเจอร์ และเมืองจงซานจะโดดเด่นในด้านโคมไฟ เรียกได้ว่าทั้งคู่เป็นเมืองที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการซื้อไปใช้งานเอง และผู้ประกอบการที่ต้องการซื้อเพื่อนำไปขายต่อ เพราะมีความหลากหลายทั้งดีไซน์ คุณภาพและราคา หากคุณสนใจนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน ให้ The Hub Furniture ช่วยดูแลคุณ ผู้ให้บริการนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน หรือหากคุณสนใจเดินตลาดเฟอร์นิเจอร์ที่จีน เรามีบริการพาเดินตลาดที่จีนโดยไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ให้คุณเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ชอบในราคาที่ตรงใจ สนใจติดต่อเราได้ทุกช่องทาง Line Facebook YouTube Instagram และ TikTok The Hub Furniture @Line @hubfur.